แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโครงการบอกดินสองนะคะ ใครมีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เชิญชวนร่วมโครงการบอกดินสองนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยเพจกวางไตรสุรีไตรสรณกุลได้โพสต์ว่ารัฐบาลเชิญชวนผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ร่วมโครงการบอกดินสองถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แจ้งข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนให้ภาครัฐช่วยจัดการให้ถูกต้องตามกฎหมายสะดวกประหยัดสร้างความเสมอภาค ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ความสำคัญกับนโยบายการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ได้นำไปสู่การขับเคลื่อนหลายโครงการสำคัญซึ่งรวมถึงที่เกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินทำกินการมีที่ดินทำกินโดยมีเอกสารสิทธิ์รับรองถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้นะคะรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดิน ได้ดำเนินโครงการบอกดินที่เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีสคหนึ่ง นสสาม นสสามก และต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องสามารถแจ้งข้อมูลผ่านทางระบบออนไลน์และออฟไลน์ให้ภาครัฐเข้าไปดำเนินการที่เกี่ยวข้อง เอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการมาเป็นปีที่สอง ในชื่อโครงการบอกดินสอง เริ่มโครงการตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ มิถุนายน ซึ่งเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนี้จะให้แจ้งข้อมูล จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้ที่มีที่ดินแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แจ้งข้อมูลเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือด้านการดำเนินการให้มีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะคะ สำหรับการแจ้งข้อมูลที่ดินตามโครงการบอกดินสอง ประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ตั้งที่ดินของตนเองโดยใช้สมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อระบบนะคะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ โดยใช้สมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บอกดินสอง ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง LINE Official Account แอด ไลน์ ไอ ดี แอท ที่ดิน คลิกที่เมนูบอกดิน สาม ทาง Mobile Application SMARTLANDS นะคะ คลิกเมนูบอกดิน และ สี่ สแกนเข้าระบบบัตรบอกดิน ได้ที่สำนักงานที่ดินทั้ง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยขณะที่แจ้งข้อมูลต้องเดินทางไปยังแปลงที่ดินที่ต้องการแจ้งข้อมูล ยืนรอประมาณหนึ่งนาที จากนั้นเข้าระบบบอกดินผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่ง จาก สี่ ช่องทางตามที่สะดวก แล้วกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วกดส่งจากนั้นกรมที่ดินจะตรวจสอบในรายละเอียด รวบรวมข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆ และแจ้งกลับ ให้ผู้ครอบครองทราบว่าจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร และให้ความช่วยเหลือต่อไป โดยประชาชนที่ต้องการทราบข้อมูลโครงการเพิ่ม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 โดยโครงการบอกดินสองที่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการที่ดินของตนเอง นอกจากจะมีความสะดวกแล้ว ยังลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ในการเดินทางไปยังสำนักงานที่ดิน ลดปัญหาการแอบอ้างเพื่อเก็บเงินจากประชาชน ในการติดต่อขอรับบริการจากภาครัฐ ลดข้อโต้แย้งที่เกิดจากการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ และประชาชนที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากประชาชนไม่สามารถแจ้งตำแหน่งที่ดินด้วยระบบแผนที่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างฐานข้อมูลที่ได้สามารถนำไปใช้เพื่อสนับสนุนบริหารจัดการที่ดินในประเทศไทย เช่นการจัดทำแผนโครงการตามนโยบายรัฐ ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการในด้านที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกินของประชาชนอย่างเหมาะสมกับสภาพของที่ดิน และสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมที่ดินเปิดรับแจ้งข้อมูล และตำแหน่งที่ดินผ่านโครงการบอกดิน ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีประชาชนแจ้งข้อมูล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย ส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เปิดให้แจ้งข้อมูลตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงขณะนี้มีผู้แจ้งข้อมูลแล้ว เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราย โดยในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเปิดให้แจ้งข้อมูลจึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีที่ดินแต่แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์มาร่วมโครงการ แจ้งข้อมูลเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดูแลดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป นางสาวกุลยากล่าวนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้ที่มีที่ดินแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ รัฐบาลเชิญชวนผู้ที่มีที่ดินแต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบอกดินสองนะคะ ซึ่งจะถึงวันสิ้น